สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับเจ้า SoundCard V8 นะครับ เราจะเอา SoundCard V8 เนี่ยมาร้องคาราโอเกะกับลำโพงบลูทูธ งงใช่ไหมครับว่ามันจะร้องได้ยังไงนะครับ เพราะว่าเจ้าตัว SoundCard V8 นี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดู SoundCard V8 เนี่ย นี่เดี๋ยวผมมาตัวนี้มันจะมี headset ใช่ไหมครับ เราเอา headset เนี่ย หาแจ็ค 3.5 นะครับ ทั้งสองฝั่งสาย AUX นะครับ เสียบกับลำโพงบลูทูธของเรา เพราะว่าลำโพงบลูทูธเราอ่ะไม่มีเลยครับ ไม่มีที่เสียบไมค์ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นน่ะก็เอาเสียงเนี่ยเอาเสียงไมค์ใส่เข้าไปเห็นไหมจะมีที่เสียบไมค์อันเนี้ยก็คือแจ็คไมค์ที่เป็นแบบ 3.5 เราเสียบเข้าไปแต่ว่าใครมีแจ็ค Canon ไมค์ตัวหนึ่งก็มาเสียบตรงนี้ได้เลย นะครับ ไมค์ที่ผมใช้ก็คือไมค์แบบนี้นะไมค์ธรรมดาเห็นไหมเป็นไมค์คอมพิวเตอร์ด้วยซ้ำนะครับ เราก็มาเสียบ แล้วตรงเราเอาเสียบตรงนี้ก็จะเป็นโหมด AUX นะครับคราวนี้เราก็เปิดเครื่องพอเสร็จแล้วเนี่ยถามว่าร้องคาราโอเกะได้ไหมได้นะครับ สามารถทำมันร้องคาราโอเกะได้ ตรงกล่องเนี่ยมันต่อบลูทูธได้ครับ ชื่อว่า V8 แล้วก็เอากล่องเนี่ยต่อบลูทูธกับมือถือของเรานะครับ ก็สามารถร้องคาราโอเกะได้อ่ะเดี๋ยวผมมาลอง ตรงนี้จะเป็นมอนิเตอร์เห็นใช่ไหมครับอันนี้คือเสียงเพลง เราก็ปรับมอนิเตอร์ขึ้น เราตรงเนี้ยไมค์ volume ไมค์ก็ปรับขึ้นนะครับ ปรับขึ้น ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล แต่ผมออกไกลๆเห็นไหมตอนนี้เราได้ยินเสียงคือเสียงจากไมค์ เป็นไง แจ๋วเลยใช่ไหมมีเอโคนิดๆด้วยไว้ร้องเพลง แล้วตรงนี้ก็เล่นเอฟเฟกต์ได้ครับ นี่ก็คือประมาณนี้ ฮัลโหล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  ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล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 นะประมาณนี้นะครับ ถ้าสนใจเนี่ยก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับ เราก็เอามือถือเนี่ยต่อบลูทูธกับเครื่องนี้ แล้วก็ร้องคาราโอเกะได้เลย